ครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับ
เอาทำยังไงเอาออกยังไงมันจะอยู่ด้วยกัน
จะแนะนำไฮโลรีโมทลูกใส
ซ้อนกันนะทำไง
มีสนามนี้ครับจานก็ประมาณนี้นะครับ
ฮะ
สวยครับสวย
มันเป็นสองอัน
นะครับ
ไม่
จานก็ประมาณเสียงก็ดังดีนะครับเนี่ย
เอาเป็นคู่กันอย่างเงี้ย ที่จะดึงให้มันออกกัน
แต่ตรงนี้ไม่ตรงที่มันจุดของมันเนี่ย
ทำยังไงอ่ะ
มันจะไม่ดัง คือมันมีฟองน้ำเป็นจานที่เขาวาดขึ้นมา เห็นไหมครับ เนี่ย พอลูกพลิกมันจะไม่ดังเห็นไหมครับ
สอง
เขย่ายังไงมันก็จะล็อกอยู่นี่ลูกใส
ทำไง
ตูดจานก็ สวยใช้ได้นะครับ ใช้ได้
ทำไง
ดูนะครับ ดูเนี่ยครับ ลูก เนี่ย
ที่เขาจะเป็นของ
เนี่ย
เวลามันจะ
ลากมางี้เหรอ
กดพลิกอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ
อ๋อ
เนี่ย
ไปสองจุด
กดเป็นเอียว เนี่ยพลิกไม่ดัง ลูกใสนะครับพลิกไม่ดัง
อ่า
เท พอพอเราเขย่ามันจะล็อกลูกอยู่เลยครับ เห็นไหม เทมันจะไม่ไปมันจะล็อกลูก ลูกล็อก ไว้เลย กดก็ได้นะครับก็ได้รุ่นนี้ครับกดก็ได้ไม่ไม่นะครับ สบายมากเลยตัวเนี้ย สบายเลยครับกอเนี่ย ไม่มีเสียงครับ ประมาณนี้นะครับ สวยครับสวยโทรสนใจโทรเลยนะครับช่างอู๊ดครับ